ขณะนี้พระครูวิสิทธิพิทยาคมหลวงพ่อวราปุญญวโร กำลังจุดเทียนมหามงคลบูชาฤกษ์ และลำดับต่อไป หลวงพ่อพระครูวิสิทธิพิทยาคมจะได้นำกล่าวคำถวายเครื่องบวงสรวงบายศรีบูชาฤกษ์เป็นลำดับต่อไป ขอทุกท่านได้น้อมกายวาจาใจประนมมือร่วมกับทุกท่านด้วยนะครับ
มัลลิตวา สมันตาสมันตาอวิกิตจิตาภวิตัง พนันโต สักเคกาเมจรุเปสิลิกรตเตจันตริ วิมาเนทิเปรเตจะคาเม ตรวนคาเนเกหะวัตุมหิเก เต อุมาจยันตุเทวาสนชละวิสเมยขะคันธปนาคา ทีทาทันตาสันติเกยัง มุนีมุนีวรจนังสาธวเมสุนันโต ธัมมสวนการโรยัมปตันตาธัมมสวนการโร อายัมปตันตาธัมม ธัมมสวนการโรอายัมปตันตาธัมมสวนการโร อายัมปตันตาธัมมสวนการโร อายัมปตัน ตา องค์การ องค์การอินโทนาทังอุปนัง อรัตนานังสัมบินพงธาดาจะมหาราชาราชาธิบดี เมตตาเจโตทิสาภะเก เตปิตุเมโรคเยสุเคนจา เปิดพรหมวิหารสี่ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอภิปูชยามิ ทุติยมปีองค์การปินทูนาถังอุปนัง อัญเชิญพระพรหมธาดาจะมหาราชา ราชาธิบดีเมตตาเจโต ทิสาภาเคเตปิตุเมโรกเยสุเกนจา เปิดอิทธิบาทสี มีฉันทะมีจิตตะมีวิริยะวิมังสาอภิปูชยามินมัสตวะอาจาริยังองค์การปิทูนาทั้งอุปันนัง อารัตนานังพระพรหมตีรโมติจมหาเมตตา ราชาธิบดีเมตตาเจโตทิสาภาเคเตปิตุเมโรกเยสุเกนจาเปิดอริยสัจสี่ มีทุกข์มีสมุทัยมีนิโรธมีมรรคมีมรรคมีองค์แปดมีมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งจึงรวมเป็นเก้า ตาทิยัมปินมัสตวะอาจาริยังองค์การปินทูนาทั้งปันนัง อัญเชิญองค์พรหมบุตรมหาเมตตาราชาธิบดีเมตตาเจโตทิสาภาเค เตปิตุเมโรกเยสุเคนจา เปิด สิบหกชั้นฟ้าเปิดสิบห้าชั้นดินเปิดชั้นพรหมอภิปูชยามิ นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะมัสสวาจาริยังองค์การบิณฑูนาทังปันนังเชิญพระคเนศวรเทวาจะมหาราชาเมตตาเจโตจิสาภาเคอโรคเยสุเกจะเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ จงประสบเปิดดวง สิบสองราศีเปิดดวงพญาขุมทรัพย์เปิดดวงพญาท้องพระคลัง อภิปูชยามี องค์การอินทูนาทังอุปันนัง อาราธนานังพระ พระตันหังกรพระ อันขออัญเชิญพระศรีตยาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระโนมาสัมมาสัมมาพุทธเจ้าพระตันหังกรพระตีปังกรพระกุสันโธ